เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ช่องMr.Kanun Gamer นะครับผมวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำอีกหนึ่งเทคนิควิธีนะครับผมสำหรับใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น Windows 10 หรือ Windows 11 นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของเป็น Windows 10 นะครับผม ผมต้องออกตัวขอโทษสำหรับ FC หลายคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปเกมนะฮะคือด้วยคำที่ว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเกมเลยนะฮะช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคลิป สอนตั้งค่าโดยเฉพาะเลยนะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้มาลงคลิปเกมเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวถ้าเริ่มเนี่ยครับเริ่มจากต้นปีนี้จะเริ่มทยอยลงคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับผมพาออกทะเลนะฮะ <laughs> โอเคครับไม่รอช้าเริ่มเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมก็คือวิธีขั้นตอนนะครับมันจะเป็นการเคลียร์ พื้นโปรแกรมนะครับแต่ผมจะขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับผม ไม่ใช่พื้นโปรแกรมสิพูดนะฮะ ผมจะขออนุญาตเข้าที่ My Computer นะครับผมหลักๆก็คือจะส่วนนะครับผมก็คือเนี่ยครับทุกคนจะเห็นนะครับว่าไดร์ C กับไดร์ D ผมนะครับจะมี พื้นที่ก็คือสีฟ้านะครับคือไม่ได้ใช้งานเนาะแล้วก็พื้นที่ที่ฟรีที่สามารถใช้อยู่ก็คือเนี่ยสีขาวๆนะครับข้างหลังเนี่ยเนาะ พื้นที่ที่มีขนาดน้อยแล้วแบบลงเกมแล้วไม่พอครับจะช่วย มีวิธีสอนในการเคลียร์พื้นที่ให้ว่างขึ้นนะฮะเพื่อที่จะสามารถลงเกมหรือว่าติดตั้งโปรแกรมอะไรได้นะครับผมโอเคไม่รอช้าเริ่มเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกคนไปที่ตัวล่างเลยนะครับ ไปที่รูป Windows เลยนะครับผมคลิกขวาขึ้นมานะฮะแล้วก็ไปที่คำว่า Run นะฮะ ครับผมแล้วก็ไปให้ทุกคนไปที่คำว่า prefetch ครับนี่ตัวนี้ผมพิมพ์ทิ้งไว้นะฮะก็คือ prefetch นะครับผมแล้วก็กดโอเคเข้าไปครับ โอเคครับผมหลังจากที่กดเข้ามานะครับผมให้ทุกคนโอเคเนี่ยผมขยายจอนะฮะ หลังจากที่กดเข้ามาทุกคนนะให้ทุกคนนะครับCtrl A ครับหรือว่าเลือกทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าจริงๆ Ctrl A ก็ได้นะฮะนี่ผมเลือกให้ดูทั้งหมดเฉยๆนะฮะ แล้วก็กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดครับเพื่อที่จะลบทิ้งนะฮะ โอเคครับก็จะว่าลบทิ้งไฟล์ที่ไม่จำเป็นลบทิ้งไปนะครับผม ตัวไหนที่ลบไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องเป็นไม่เป็นไรนะฮะก็คือคาไว้งั้นนะครับผมโอเคแล้วก็ออกฮะ ครับผมแล้วก็ขั้นตอนที่2นะครับให้ทุกคนไปที่ตัวเดิมนะครับผมไปที่ รูป Windows นะครับคลิกขวาขึ้นมานะครับไปที่คำว่า run เดิมครับแต่รอบนี้เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเป็นคำว่าสัญลักษณ์ เปอร์เซ็นต์นะครับและพิมพ์คำว่า temp ครับ temp ครับ แล้วก็สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ enter ครับ โอเคทีนี้เมื่อกี้ครับผมทำการเคลียร์ temp ไปแล้วฮะจริงๆมันจะเยอะมากนะสำหรับใครที่ไม่เคยเคลียร์เนาะก็แค่ลากคลุมทั้งหมดเหมือนเดิมครับแล้วก็ delete ครับเหมือนเดิมนะครับ โอเคตัวไหนที่ delete ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็คือปล่อยเอาไว้อย่างนั้นเลยครับไม่มีผลเสียอะไรครับผมโอเคแล้วก็กดออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม ทุกคนจำได้ไหมครับที่ผมเข้า My Computer มาครั้งแรกก็คือนะครับให้ทุกคนเข้าไปที่ My Computer เนาะปกติก็จะอยู่ที่หน้าจอคอมนะครับจะขึ้นชื่อว่า This PC นะครับ ให้ทุกคนไปดูที่ไดร์ที่เราใช้งานนะฮะก็คือเราต้องการจะเคลียร์ไดร์ไหนนะครับที่ไดร์ตัวนั้นนะครับแล้วก็คลิกขวาครับแล้วก็เลือกมาที่ ตัวล่างสุดนะครับก็จะเป็นคำว่า property นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวล่างสุดแล้วกดเข้าไปครับ โอเคครับให้เห็นไหมฮะ หลังจากที่กดเข้าไปแล้วก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะครับ ขึ้นคำว่า local disk C property ก็คือแล้วแต่ disk นะครับว่าใครทำ disk ไหนอยู่เนาะให้ทุกคนมองหาที่คำว่านะครับ disk clean up นะฮะ กดเข้าไปครับ โอเคครับผม ตัวนี้จะเป็นการเคลียร์เหมือน clean up ตัว temp ตัวขยะนะครับ ตัว cache ในเครื่องที่เราไม่ได้ใช้เนาะให้ทุกคนติ๊กถูกทุกตัวเลยครับ ติ๊กถูกไหมฮะ ติ๊กถูกทุกตัวเลยครับ แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ ก็จะเป็น are you sure want to permanently delete this file ก็คือต้องการจะลบไฟล์นี้ชัวร์ใช่ไหมครับ โอเคครับ ลบไปครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์ขยะไฟล์ cache นะครับ ก็คือไม่มีปัญหาเลยครับ ลบทิ้งได้เลยครับอ๋อต้องรอสักครู่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เคลียร์นานแล้วเหมือนกันฮะ โอเคครับผมหลังจากที่ทุกคนเคลียร์เสร็จแล้วนะฮะ ก็คือตัวนี้ก็จะหายตัวหน้าเล็กๆ เมื่อกี้ก็จะหายไปเองนะครับผม ให้ทุกคนมาที่หัวข้อที่2นะครับที่ขึ้นชื่อคำว่า Tool ครับ กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดที่หัวข้อแรกนะครับ This option will check the drive for file system error ก็คือเช็คไฟล์ว่ามีไฟล์ error หรือเปล่านะฮะ กดเข้าไปครับ สแกนได้ปกตินะฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม ครับ รอแป๊บเดียวฮะ แป๊บเดียว โอเคครับผมหลังจากที่สแกนเสร็จนะฮะนี่ครับก็คือจะเช็ค error นะ อย่างที่ตอนนี้คือเครื่องปกติของทุกคนนะครับ ควรจะขึ้นคำว่า Windows successfully scan the drive นะครับ no error were found ครับ ก็คือไม่พบ error ใน drive เนาะ ตัวนี้ก็ปิดไปเลยครับ ตัวที่2นะครับจะเป็นคำว่า optimize and defragment drive นะครับ กดเข้าไปครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการ optimize drive เนี่ยคือการจัดเรียงไฟล์นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำคลิปสอนเอาไว้แล้ว เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านบนนะครับให้ทุกคนกดเข้าไปดูได้นะฮะสำหรับคนที่ใช้ฮาร์ดดิสก์เท่านั้นนะฮะ <laughs> ใครที่ใช้ solid state เหมือนผมนะครับเนี่ยครับมี media type เนี่ยที่เป็น solid state นะครับห้ามกดนะฮะ เพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่ามันคือข้อเสียอะไรบ้างแต่คือเขาไม่นิยมทำกันนะครับ หรือว่าเขาไม่ทำกันเลยเนี่ยนะฮะ เราใช้แต่คำว่า hard disk drive นะฮะ ต้อง hard disk drive เท่านั้นนะครับ ตัวบนห้ามทำนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะฮะ ผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยครับ ปิดไปเลยนะฮะ โอเคครับ โอเคครับผม ทีนี้ครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือขั้นตอนของการใช้โปรแกรมภายนอกช่วยเหลือนะครับ ทีนี้จะเป็นโปรแกรมชื่อคำว่า ccleaner นะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของโปรแกรมมาไว้ใต้คอมใต้ช่องรายละเอียด description นะครับผม ให้ทุกคนเข้าไปดูได้นะฮะ ก็คือกดเข้าไปครับ โอเคครับผม ทีนี้ฮะให้ทุกคนเข้ามาดูที่คำว่านะครับหลังจากที่โหลดมาของเราจะเป็นตัว trial ฟรีนะก็คือเราไม่ได้ซื้อนะฮะ เราใช้โปรแกรมฟรี เพราะโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมฟรีสำหรับใครที่ซื้อก็สามารถผมไม่แน่ใจแล้วสิว่าถ้าซื้ออะไรจะปลดล็อกสามารถใช้งานได้บ้างเนาะ แต่เราใช้ฟรีก็พอฮะไม่เป็นไร มาที่คำว่า custom clean เนี่ยนะฮะนะครับ แล้วก็ตามที่เขาติ๊กให้เลยนะฮะ ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ แล้วก็ run cleaner นะฮะ หรือว่าจะ analysis วิเคราะห์ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็จะมีที่คำว่า Windows แล้วก็ application นะฮะ ก็คือเนี่ยครับเหมือนกันเลยครับผม ก็แค่กดที่คำว่า run cleaner ครับเพื่อที่จะเคลียร์แคช ไฟล์ชั่วคราวที่ไม่ได้ใช้งานนะครับออกไปโอเคครับผมวิธีการหลักๆก็จะแค่ประมาณนี้นะครับผมก็คือไม่ได้ยากเลยนะฮะสำหรับ ที่เห็นเนาะ <laughs> แล้วก็มันสามารถช่วยเพิ่มพื้นที่ง่ายๆครับโดยที่เราไม่ต้องไป ซื้อ ฮาร์ดไดรฟ์เพิ่มหรือว่า SSD เนาะแต่จริงๆแล้วก็แนะนำนะครับไปใช้ SSD ทุกคนดีกว่านะฮะ <laughs> อันนี้ก็สำหรับสายที่ยังประหยัดยังไม่ได้เปลี่ยนคอมพิวเตอร์นะครับก็อย่างผมจะแนะนำเป็นวิธีการนี้ดีกว่าเนาะโอเคครับสำหรับใครที่มีปัญหาหรือว่าติดขัดอะไรก็สามารถทิ้งข้อความมาไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้นะครับผมจะพยายามไล่ตอบทุกคนนะครับผมโอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ